ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะ ป้า Petssy Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำอาหารให้เป็นยานะคะ ในสูตรอายุวัฒนะนะคะทำกินแล้วนะคะ จะอายุยืนนะคะ อุ้ยนะคะ ขอโทษทีนะคะ ก็สูตรนั้นก็คือนะคะ กล้วยน้ำว้าดองนะคะ แต่เขามีสูตรทำของเขานะคะ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก็ส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะต้องมีขวดโหล ขวดโหลแบบนี้ ใช้ขวดโหลนะคะ ต้องใช้ขวดโหลเลย แล้วก็นะคะ ก็จะมีนะคะ ขิงนะคะ ขิงหนึ่งแง่งหรือว่าขิงเนี่ยค่ะ นี่นะคะ พริกไทยดำนะคะ พริกไทยเม็ดดำแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าของเรานะคะ วันนี้ป้ามีกล้วยครึ่งหวีนะคะ ป้าลุงขี้กินไปแล้วครึ่งหวีนะคะ ก็เลยเหลือครึ่งหวีนะคะ เอ่อในสัดส่วนนะคะของพริกไทยดำนี่นะคะ หนึ่งหวี ให้ใช้พริกไทยดำร้อยเม็ดนะคะ หรือว่ามากกว่าคงไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ได้ไปพริกตรงนั้นมาก แต่พอดีป้ามีครึ่งหวี เหลือครึ่งหวีนะคะ ป้าก็จะใช้พริกไทยดำไปห้าสิบกว่าเม็ดนะคะ หรือว่าห้าสิบเม็ดนะคะ ก็จะเอามาบุบนะคะ บุบเขานะคะ บุบเขาเลยนะคะ บุบบุบพออ่าไม่ให้ละเอียดมากนะคะ บุบบุบพอแตกอะค่ะ ค่ะ พอป้าบุบเขาพอแตกแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ป้าก็เทลงในโหลของป้านะคะ นี่นะคะ เทลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยนะคะ ขิงนะคะ ขิงของป้าก็จะหั่นแว่น เอาทั้งเปลือกนะคะ ล้างดินออกนะคะ หั่นเข้าลงไปเลยเป็นแว่นๆนะคะ ค่ะ จะหั่นเป็นแฉลบเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ หั่นก็เป็นแว่นๆ หั่นไปเลยนี่ค่ะ นี่ก็เอามาเรียงเลยนะคะ ใต้ก้น ก้นโหลของเรา นี่นะคะ เรียงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มาทำการปอกกล้วยของเรานะคะ ปอกเปลือกกล้วยนะคะ เราไม่ใช้นะคะ เปลือกเขา ปอกเลยนะคะ เดี๋ยวป้าก็ขออนุญาตปอกเปลือกกล้วยให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปอกเลยนะคะ ปอกเรียงไว้เลย เดี๋ยวก็ขอปอกให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ป้าเปซี่ก็ปอกกล้วยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดลงโหลนะคะ ส่วนใครถ้าใครมีโหลเล็กๆนะคะ ให้เราตัดนะคะ ให้เราตัดกล้วยนะคะ แต่ให้ให้ให้เราจำไว้ว่ากล้วยหนึ่งลูกเราตัดไปกี่ชิ้นนะคะ อาจจะอ่าสามชิ้นอย่างนี้นะคะ ให้เราเราก็ตัดสามชิ้น ถ้าใครมีโหลเล็กๆนะคะ เราก็ ตัดเอา แต่ให้เราจำไว้เพราะอะไรไหมเพราะว่ามันจะไปมีผลกับการกินไงคะ เพราะว่ามันกินเนี่ยเขาให้กินทีละเป็นลูก แต่ถ้าเราตัดเนี่ย ก็ลูกหนึ่งอาจจะสามชิ้นหรือสี่ชิ้น เพราะเรามีโหลเล็กอย่างนี้นะคะ ให้เราจำไว้ว่ากล้วยลูกนึงเราตัดไปกี่ไปกี่ชิ้น เวลาเรากินเราก็จะได้รู้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็กล้วยของเรามาเรียงนะคะ จะเรียงแบบตั้งๆอย่างนี้ หรือว่าเรียงแบบนอนๆอย่างนี้ ได้หมดเลยนะคะ เรียงเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ป้าจะเรียงเป็นลูกไปเลย เพราะว่าโหลป้ามันใส่เป็นลูกได้นะคะ นี่ค่ะ ป้าก็จะเรียงไปเลยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้พอเรียงเสร็จแล้วนะคะ เรียงเสร็จแล้วป้าก็จะเอานะคะ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งของเราเนี่ยนะคะ นี่นะคะ น้ำผึ้งของป้าเนี่ย เทลงไปเลยนะคะ เพราะเราจะดองเขานั่นเองค่ะ เทลงไปเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะน้ำผึ้งเนี่ยจะต้องใช้อ่าถ้ากล้วยหนึ่งหวีนะคะเขาก็จะใช้อ่าน้ำผึ้งประมาณขวดขวดเห็นไหมขวดใหญ่ๆเหมือนขวดอ่าเหมือนขวดเหล้าหงเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะขวดใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะคะเขาจะมีนะคะน้ำผึ้งแบบนั้นนะคะ นี่นะคะ แต่ของป้ามันครึ่งลูกไงคะ นี่นะคะ ก็บางคนก็ก็มีน้ำผึ้งเยอะๆเขาก็ให้ท่วมกล้วยไปเลยอย่างเงี้ย นะคะ แต่เราก็เนี่ยค่ะก็ขึ้นมานะคะ ห้ามไปผสมน้ำห้ามไปทำอะไรเลยนะคะ ไม่ได้นะคะให้ดองให้ดองใช้น้ำผึ้งอย่างเดียวเลยนะคะ อย่าไปผสม อย่าไปผสมน้ำอย่าไปผสมอะไรนะคะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวผิดสูตรเขา นะคะ ทีนี้เราก็นี่ค่ะ ถ้าใครมีน้ำผึ้งอ่ะเยอะๆก็ดองให้ท่วมกล้วยไปเลยนะคะ แต่อย่างป้าก็เอาประมาณนี้แหละนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดองไปเดี๋ยวน้ำเขาก็จะออกเองอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราเทน้ำผึ้งไปแล้วนะคะ ให้เราปิดฝาโหลของเราเลยนะคะ ดองเข้าไปเลยนะคะสามวันนะคะ สามวันเลย ดองทิ้งไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เราต้องดองเขาไว้เลยในโหลของเราปิดฝาห้ามเปิดเลยนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาเลย ให้ใช้ขวดโหลแก้วนะคะ อย่าไปใช้พลาสติกนะคะ พวกดองทำอะไรเป็นยานี้นะคะ ให้ใช้พวกโหลแก้ว เนี่ยจะดีนะคะ นี้นะคะ นี่ ก็อย่างนี้นะคะ นี่ก็ดองเข้าไปเลยค่ะอย่างนี้นะคะ ดองเข้าไปเลย บางคนเขาก็จะตั้งไว้ข้างนอกนะคะ บางคนเขาจะตั้งไว้ข้างนอก ถ้าอากาศเย็นๆน่ะ มันตั้งไว้ข้างนอกได้นะคะ ก็ดองไว้นะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนๆมากๆอย่างเงี้ยนะคะ บางทีแบบว่า มันอาจจะเสียได้อย่างนี้นะคะ แต่ป้าก็จะลองตั้งไว้ข้างนอกนะคะ สามวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า หลังจากสามวันน่ะ อ่า เรามาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไง อย่าไปเปิดเปิดปิดปิดนะคะ ไม่ได้นะคะ ก็ดองเขาแบบนี้นะคะ สามวัน เดี๋ยวสามวันเรามาดูกันนะคะ ว่าวิธีกินกินยังไงและสรรพคุณเขาเป็นยังไง เดี๋ยววันที่สามเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ก็ ยาอายุยืน หรือว่าสูตรยาอายุวัฒนะก็ครบสามวันแล้วนะคะ ก็ให้ลุงคิดมาจอยด้วยนะคะ สรรพคุณของเขานะคะ ก็คือบำรุงดี ภูมิแพ้หายนะคะ ร่างกายแข็งแรง ปรับธาตุและทำให้ร่างกายสมดุลนะคะ และท่านชายท่านใดนะคะ ที่มีอาการอ่อนล้า อ่อนแรง ไม่มีเรี่ยว ไม่มีแรงนะคะ เหนื่อยง่ายนะคะ กิน ติดต่อกันหกเดือนขึ้นไปนะคะ จากเตะปี๊บไม่ดังก็จะเตะดังนะคะ จะจะทำให้กำลัง กลับมาเป็นหนุ่มเป็นแน่นเหมือนเดิมนะคะ เหมาะมากเลยกับท่านชายนะคะ <laughs> กับท่านชายแบบนี้นะคะ ก็นะคะ มาดูวิธีกินกันนะคะ มาดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ เอ่อ ดีที่สุดคือให้น้ำผึ้งเขา เขา เขาท่วมอย่างนี้จะดีมากเลยนะคะ คือถ้าเรากินไม่หมดนะคะ นี่นะคะ เปิดก่อน นี่สามวันเลยนะคะ ป้าไม่ได้เปิดเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ อืม เป็นไง นี่เลย อ่ะ นี่นะคะ ให้ลุงหนึ่งอันเช้าหนึ่งลูก เย็นหนึ่งลูกนะคะ เช้าหนึ่งลูก เย็นหนึ่งลูก กินทุกวันเลยนะคะ morning one แล้วก็
Mm, smell good.
ลุงคิดบอกโอ้มันจะกลิ่นหอมมาก แล้วก็พอกล้วยเราหมดนะคะ พอกล้วย อย่าเอามือไปล้วงเขานะคะ เพราะในมือเราบางทีมันมีอ่าอ่า เชื้อโรคอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ให้เราหาที่คีบแบบนี้นะคะ คีบเขาออกมานะคะ และที่เหลือเราก็ดองเขาต่อไป ก็เก็บเขาไว้ในนี้นะคะ ดองเขาต่อไป แล้วก็กินเช้าหนึ่งลูก เย็นหนึ่งลูกนะคะ เอ่อ กินเช้าหนึ่งลูก เย็นหนึ่งลูก พอหมดนะคะ พอกล้วยเราหมด ให้เรา เอากล้วยลงไปใหม่ แต่ไม่ต้องไปเติมน้ำผึ้ง ไปเติม อ่า ขิง ไปเติมอะไรแล้วนะคะ ให้เราเติมกล้วยลงไปใหม่นะคะ จนกว่า อ่า พวกน้ำผึ้งของเราเนี่ยจะจะเหือดแห้งไป แล้วเราถึงมาทำใหม่อีกรอบนึงเหมือนขั้นตอนแรกเลย แต่ว่าเวลาเราเอากล้วยใส่ อ่า อย่างกล้วยเราหมดจากโหลนี้ใช่ไหมคะ ป้าพิซี่ก็จะเอากล้วยอันใหม่มาใส่ พอกล้วยอันใหม่มาใส่แล้วก็ดองครบสามวันก็เอามากิน เอามากินอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าดองสลับกันก็ได้ค่ะ เอาอันใหม่ลงข้างล่างอะไรก็ได้ เอาอันเก่าที่สามวันแล้วขึ้นมาข้างบนก็ได้นะคะ แล้วก็ดองจนกว่าน้ำพวก อ่า น้ำผึ้ง ไอ้ ไอ้น้ำดองเราเนี่ยแห้งไป แล้วเราก็มาเริ่มทำใหม่ เข้าใจใช่ไหมคะ คือเราจะไม่ไปเติมน้ำผึ้งอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราไปเติมเพิ่มเดี๋ยวไอ้พวกขิงหรือว่าพวกอ่าอ่าพริกไทยดำเนี่ยเขาจะอาจจะเจือจางไปก็ได้นะคะ ก็นะคะแล้วก็มาทำกินกันอย่างนี้นะคะเช้าหนึ่งลูกแล้วก็เย็นหนึ่งลูกที่เหลือแล้วก็เก็บไว้กินพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคลุงคิดลองรสชาติสิ
Mm-hmm.
เป็นยังไงถูกใจไหมถ้าเตะเตะปิ๊บดังแล้วก็อย่าไปเตะนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวจะเจอเมียเตะอันนั้นนะช่วยไม่ได้นะคะ ตัวใครตัวมันนะคะ เป็นไง
Wow.
อืมหวานฉ่ำเนาะ
Mm-hmm.
หอมหอมขิงมาก
Mm.
อืม
Good.
อืม อืม อร่อย มันจะหอมแบบ มันหอมเหมือนยานะคะ แต่เป็นยาแบบเหมือนยาดอง เพราะมันหอมทั้งขิง ยังไง taste smell smell first
Um, I smell the the honey a lot, of course.
อือฮึมันคือบอกว่า เออน้ำผึ้งนี่
Um, the
เด่น
ginger I cannot I cannot taste the ginger.
แต่หอมเนาะ
But maybe this one can because it's a little bit deeper.
ไม่ไม่ไม่ you ต้องหอมอย่างเงี้ย
Mm. Mm.
อืม you ไปกินแล้วมันจะไปหอมได้ยังไง อืม
It's good. I can eat that every day anyway.
เห็น ไหม ลุงคิดบอกว่ากินได้ทุกวันเลย
I I love กล้วย anyway.
ลุงคิดเขากินกล้วยทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ
Mm. Mm.
กินกับอาหารเช้าเขา อันนี้ป้าก็จะดองกินทุกวันเหมือนกัน
Can I have one more?
เนี่ยค่ะ ลูกเดียวพอแล้ว
Hmm?
ลูกเดียวพอ เดี๋ยวตอนเย็นก็ <laughs> ตอนเย็นก็ว่ากันอีกที
Can have Tony and yeah?
อือ ฮึ
One more.
morning one evening one
Mm-hmm. Okay.
นะคะเขาทำกินแบบเนี้ย อิ่มท้องด้วยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย คือน้ำผึ้งเราก็รู้สรรพคุณของเขาอยู่แล้วนะคะ ว่าประโยชน์เขามากมายแล้วทางสรรพคุณทางยาเขามีเยอะอยู่แล้วขิงอย่างเงี้ยสรรพคุณทางยาเยอะเลย กระเทียมดำอย่างเงี้ยเห็นไหมคะสรรพคุณทางยาเยอะเลย ก็ไปทำดูนะคะป้าเพซี่ก็จะดองกินเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ด้วยแบบว่าน้ำผึ้งเราซื้อมาแล้วเราไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วเททิ้งนะคะดองดองดองได้เรื่อยๆ ตั้งไว้ข้างนอกนะคะเขาไม่เสียมึงคิดจะเอาอีกลูกลูกเหรออืมเอา
Good.
อือฮึเมื่อกี้บอกว่าหอ มมาก
No, no, I no, no. It's okay.
Don'tไป take hand นะอ้าว
It's okay.
you can have one more ไม่เป็นไรอือฮึเคยชอบค่ะ
Really?
จะรีบไปเตะปี๊บที่ไหนเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูไม่แบบ คือเอ่อ
Okay.
Thai people เนี่ยเป็นเตะปี๊บอะปิ้งแบบเตะ
Uh-huh.
ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เตะปี๊บอะ
The beep.
คือ when you start own อย่างเงี้ย man ก็จะ cannot have power for เตะปี๊บ
Yeah, yeah, yeah. Uh-huh. Okay, I think I know what you want to say.
อืม but this is อือฮึอันนี้จะช่วยนะคะ ผู้หญิงก็กินได้นะคะบำรุงธาตุนะคะใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ลองทำกินดูนะคะ อ่อนล้าอ่อนแรงได้หมดเลยนะคะ แต่ที่ป้าเพซซี่มาเปรียบเทียบก็คือว่าถ้าท่านชายกินก็คือผู้หญิงเราด้วยเนี่ยค่ะ อ่อนล้าอ่อนแรงไม่มีกำลังไม่มี เรี่ยวแรงเนี่ยค่ะทำกินไปทุกวันค่ะ ก็ทำให้เราอิ่มท้องด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างก็เป็นเป็นสูตรยาด้วยค่ะ แล้วไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ น้ำผึ้งเราลงทุนซื้อน้ำผึ้งดีๆสักขวดนะคะ เอาน้ำผึ้งแท้หน่อยนะคะ หรือว่าน้ำผึ้งที่แบบเขาไม่ใช่เอาน้ำตาลมาต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาน้ำผึ้งแท้เนี่ยมาทำ ดูแล้วนะคะซื้อขวดโหลสักขวดลงทุนครั้งเดียวค่ะนะคะ ทีนี้น้ำผึ้งเราก็เหลือเดี๋ยวกล้วยเราหมดแล้วก็เอากล้วยเติมไป เติมไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำผึ้งของเราเขาจะแห้งไป แล้วเราก็ล้างโหลแล้วก็ทำขั้นตอนแรกที่ป้าเพชซี่สอนไปแต่ตอนแรกนั่นแหละค่ะ ก็มาทำใหม่ ก็ทำอย่างนี้ค่ะวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็นะครับคลิปนี้นะคะป้าเพชซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ มาทำอาหารให้เป็นยานะคะ มาทำให้ดูแล้วมาชิมให้ดูแล้วรสชาติลุงคิดกินไปสองอันเลยค่ะ
Mm-hmm.
เอาแล้วคีบขิงออกมาทำไมอะนะกินขิงได้ขิงคีบออกมาแล้ว ก็ มาชิมให้ดูแล้วนะคะลุงคิดสองสองลูกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้าเพชซี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะไปติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดเลือกกระดิ่งปิ๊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 งไปด้วยนะคะ เวลาป้าเพชซี่มาอัพวิดีโอคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพชซี่แล้วก็ ลุงคิดก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Thank you for watching.
ทำดูนะคะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทำไม่ยากด้วย ลงทุนซื้อนิดนึงนะคะ